ไปหนีหนีหนีไอ้สัตว์หนีพี่
มันโง่ไอ้ควายโง่แล้วให้กูบิดไอ้ควาย
นี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ของคุยดี
มือลั่นมือลั่นมือลั่นพ่อมึงตายพวกขยะไอ้เหี้ยควยแก๊งก็กากนะไอ้เหี้ยพ่อจะตีนพ่อมึงตายเหรอฮะไอ้เหี้ยแก่ไอ้ควยหัวร้อนดิมึงหัวร้อนดิไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไปล้างจานที่ร้านหมูกระทะไปมึงอะปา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 โอเคนะครับสำหรับใครที่สนใจโปรตอนนี้นะครับเป็นโปร Best of the Best นะครับก็คือ Dearquiz Store นะครับสามารถกดสั่งซื้อได้จากลิงก์ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับโอเคนะครับเนื่องจากแอดมินประเทศนี้ปากดีเป็นอย่างมากนะครับผมก็เลยจะมาจัดการวนลูปแม่งสัก10รอบนะครับผมและจะไม่หยุดเพียงเท่านี้นะครับจะมี EP ต่อไปยาวๆนะครับผมสำหรับประเทศกระจอกนี่ขั้นตอนแรกนะครับผมจะทำการไปบิดคนในประเทศนะครับเนื่องจากเป็นการตัดทรัพยากรทางอ้อมนะครับผมสำหรับคนในประเทศนะฮัลโหลครับ
พี่ชายอยู่ตรงไหนอ่ะ
99 แสนใช่ไหม
ผม
แป๊บนึงผมไปรับพี่แป๊บนะใกล้ๆถึงนะครับรอแป๊บนะครับ
อ๋อได้ครับได้
อาจจะช้านิดเดี๋ยวผมขอโทษเดี๋ยวหน้ากันลดให้อีกครับ
ได้ครับไม่เป็นไรไม่มีปัญหาครับผม
โอเคครับ900,000นะครับ ครับครับ ตากับพี่บอกไอดีผมไปนะโหลครับคนไหนครับ
สุดขาวครับสุดขาว
สุดขาวใช่ไหมครับ ได้ครับได้ มานี่ครับคุณมานี่ครับ
ครับผม
เอาเลยครับ
ไม่มีคนโทรมา แป๊บนึงครับเดี๋ยวรับสายก่อนพอดีผมนัดของเลย ครับผม
331นะพี่บอกเลขไปด้วย
ฮัลโหลครับ เดี๋ยวผมมาส่งพวงมาลัยแป๊บนึง
เป็นพวงมาลัย
ไปส่งให้
โอเคครับ
ใช่ครับ
ผมมาส่งพวงมาลัยเดี๋ยวพี่ไม่ส่งให้ครับ
เอาที่พี่ผมเลยครับ
ได้ครับ
บอกเลข
แล้วโอนให้คนไหนครับ
โอนให้เขาเลยครับ
331ใช่ไหม
กระเป๋าเลย
331
331ครับ อันนี้รถให้เขาได้เหรอฮัลโหล
3 3
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม
รถให้พี่เขาให้เขารอนานแล้ว
โอเค
อันนี้ถูกไหมครับถูกไหมครับ
331
ถูกบอกไปถูก
กระเป๋าถูกไหมครับ ผมโอนไปเช็คก่อนครับ
ถูกบอกไปถูก
ถูกครับถูก
โอเคครับ
รถให้เขาเท่าไหร่อ่ะ
เหลือ900,000ให้พี่เขารอนานแล้ว
เข้าเรียงครับ
ไปหนีหนีหนีไอ้สัตว์หนีพี่
มันโง่ไอ้ควายโง่แล้วให้กูบิดไอ้ควาย ไอ้โง่ ไอ้ขาวนั่ง
ไอ้ควายโง่ไอ้สัตว์พ่อมึงอะร้านฟรีเว้ยร้าน900,000
โอ้ยได้เงินฟรีๆเว้ยควายกูไม่คิดว่าพวกมึงจะโง่ขนาดนี้เว้ยมึงก็แจ้งดิ
แจ้งดิ สัตว์ ไปต่อปิดต่อ
ไปวินเลยอ่ะแจ้งกันวินเหรอ เนี่ยใช้ฟูเรียหนีนะ
เอาไอ้สัตว์เจอเจ้าตัวไอ้เหี้ยชิบหายละ
เดี๋ยวนี้ ทั้งหมดเท่าไหร่นะ
Yeah, let's go man อันนี้ใครครับเนี่ย
ประมาณเดี๋ยว
ฮัลโหลพี่ชาย
พี่รับ rate เท่าไหร่นะ
อันนี้ใครครับเนี่ย
พี่วัดเจอคนเจอเจ้าของตัว
ใครสู่ใครครับรู้ป่ะครับเนี่ย
260,000นะครับเดี๋ยวลดให้ประมาณ
ฮัลโหลครับตอบนะครับ
เอา250,000ก็พอ
ใส่สูตรมั่วป่ะครับ
บินหนีดีกว่าบินหนีดีกว่า
เลข
อะไรมึง
อันนี้ใครครับ
ไปถามพ่อมึงดูดิว่ากูใครเฮ้ยไปถามแม่มึงอะกูพ่อมึงเอง อะไรต่อยหาพ่อมึงไงเด็กเหี้ยมึงเป็นเหี้ยอะไรของมึงให้หน้าอุบายส้นตีนควยพ่อมึงตายเหรอฮะไอ้เหี้ยเข้าแล้วเข้าแล้ว ไอ้เหี้ยปากดีไอ้สัตว์มาต่อยไปถามพ่อมาไปถามแม่ไปสัตว์ว่ากูใครอ่ะกูนี่แหละคนที่เย็ดกับแม่มึงไงสัตว์มึงเกิดมาเป็นมึงไงควย
เว่ยเซาเทียนวันนี้วันตายของเจ้าโอหังแน่จริงก็เข้ามา
ฮัลโหลครับครับพี่
ที่เราโกงเงินใครมาเปล่า
ไม่ได้โกงนะครับพี่ว่าแต่พี่แบนผมจริงป่ะเนี่ยพี่แบนกี่รอบผมก็ปลดมาได้พี่ นี่แบนจริงป่ะเนี่ยแบนเป็นป่ะเนี่ยผมสอนแบนนะวะพี่ ประเทศก็กากพี่ โอ้แบนผมไป10 รอบเนี่ยผมยังมาได้เลยพี่เอ้ย
แบนแล้วเหรอ
พ่อมึงตายอีดอกกะลีวัวที่ใส่ช้างน้ำควยอีกะลีอีกะลีอีกะลี
นี่นะครับแบบไม่ต้องเสียแรงเหนื่อยก็ได้มาล้าน M เอ้ยได้1 ล้านไอ้ได้มา1 M ครับผม
โอเคนะผมขั้นตอนที่2นะครับผมจะเอาโปรนะครับไปถล่มแก๊งในประเทศนะครับผมให้ย่อยยับนะครับ
ผมแจ้งไปแล้วครับผมแจ้ง
ฮัลโหล
เมื่อกี้เขาด่าเหมือนกัน
ฮัลโหลตะกี้มึงมีอะไรกับน้องกูอะ
พอเลยเบื่อไว้เกีย
มึงเป็นเฮียน่ะฮะอันนี้ EQ ต่ำหรอเพราะควบคุมอารมณ์ไม่มีหรอความฉลาดทางการควบคุมอารมณ์ไม่มีหรอไอสัตว์ฮะด่านิดเดียวเป็นเดือดเป็นร้อนกันใหญ่แหม ไอ้เฮียแต่ต้องไม่ได้เลยนะมึงไอ้เฮียสูงส่งนะหรอไอสัตว์
ให้มันเห่าไว้พี่
ให้มันเห่าให้มันเห่าให้มันเห่าไปคำโคตรโบราณไอ้เหี้ย ควย
เสือกควยอะไรควาย
เสือกควยไอ้ควายนี่นะครับไปต่อไม่เป็นก็จะบอกเสือกควยไอ้ควายเป็นการตัดบทที่โง่มากนะครับ
ครับครับพี่คนเก่งครับพี่
นี่นะครับสู้ไม่ได้ก็เข้าร่วมนะครับไอ้พวกโง่ไอ้สัตว์ฉันต่ำไอ้สัตว์
เก่งครับเก่งเก่งเก่ง
เอาดิมึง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 เอาดิ มันนักเลงจัดเลยวะน้อง
เฮ้ย เบื่อพวกขยะเว้ย
ครับพี่ครับพี่คนดีครับ
ขยะรวมกลุ่มไอ้เหี้ยขยะเป็นกลุ่มเลยเว้ยขยะรวมกลุ่มเลยเว้ยเป็นฝ่ายเปิดน้องกูก่อนแท้ๆนะครับน้องกูมาหาที่เยี่ยวเอง
ครับครับพี่ครับ คือมันมีที่เป็น100 เอเคอร์มายืนเยี่ยวอะไรตรงนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับ
ขอคุยดี
มือลั่นมือลั่นมือลั่นพ่อมึงตายพวกขยะไอ้เหี้ยโวยแก๊งก็กากนะไอ้เหี้ยพ่อจะตีนพ่อมึงตายเหรอฮะไอ้เหี้ยแก่ไอ้ควยหัวร้อนดิมึงหัวร้อนดิไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไปล้างจานที่ร้านหมูกระทะไปมึงอะไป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 ล้างจานไปอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเป็นปะเนี่ยเป็นปะ เป็นปะเป็นปะเป็นปะอะไรน่ะเอ้ยมึงเป็นปะเนี่ยไอ้ควาย
เหี้ยแก๊งโน
อะไรน่ะอะไรน่ะบูทซ้ำเป็นเปล่าไอ้น้องอีกะหรี่พ่อมึงตายขอเย็ดได้ป้าหายเหี้ย
คุยอะไรไอ้สัตว์แม่มึงอะเหี้ย มึงคุยอะไรไอ้สัตว์
มานี่ดิมึงปากดีเหรอไอ้แก่ตะกี้ อีดอกปากดีเหรอ
รู้จักคริสโตไหมไอ้สัตว์ฮะรู้จักเปล่า
เอามึงรู้จักป่ะเดี๋ยวคริสโตไอ้เหี้ยเขามาแล้วเว้ยเฮ้ยพี่
รู้จักพี่รู้จัก
รู้จักไปลูกกะหรี่เหี้ย
ผมรู้จัก
ไอ้ลูกชู้ไอ้สัตว์
เอ้า
ตาย
เฮ้ย
เนาะไอพี่บัสมันทำเหี้ยเนี่ยพี่บัสยังเพิ่งเปิดนะรออะไรอะไรอันนี้ทำอะไรได้นี่ทำอะไรกูได้
เฮ้ยอะไร
แชร์จอดิแชร์จอดิแชร์จอดิ
แป๊บนึงพี่ ไว้ดูคลิป
เหี้ย แล้วมึงไม่ต่อยผม แล้วผมรวย
แชร์จอดิดูดิ
ยิ่งรักครอบครัวอยู่
เอ้าโดนแบนเฉยไอ้เหี้ย ขั้นตอนที่3นะผมจะให้ FC ของผมนะไปเลื้อนใส่ประเทศมันครับ
เกี่ยวเท้าอ่ะ
เหี้ยใครเนี่ยมันใหญ่
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้เจอไอ้บัสเฉยเลย
ฮัลโหลมึงชุบกันทำไมมึงชุบกันทำไมหรอมึงชุบกันทีมเหี้ยอะไรสัตว์อ๋อเดี๋ยวคริสโตไอ้สัตว์ฮะเรียกครั้งแม่มึงไงสัตว์ฮะเรียกคริสโตไอ้เหี้ย เหี้ยอะไรสัตว์โดนคิดพ่อมึงอ่ะ
เอ้ยมึงมีทำอะไรกันเนี่ย
เหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไร
เฮ้ย
โอ้ย
บิดของก่อนโอ้โห
เดี๋ยวคริสโตไอ้สัตว์เดี๋ยวคริสโตไอ้เหี้ยกูอะไร เดี๋ยวคริสโตโง่ไอ้เหี้ยเอ้าตัวแมน
อะไรแบมกูเองไอ้สัส
พี่ครับรู้ไหมว่า ประเทศมันจะปิดแล้วพี่ฟาร์มทำไมเนี่ยพี่ ฮัลโหล พี่เป็นพวกมดงานเหรอครับพวกแบบไม่มีที่อะไรทำต้องมาฟาร์มในเกมครับ ฮะมึงเป็นควยอะไรเฮ้ย ไอเอ๋อไอเบียวไอสัตว์ไอ้มึงนั่งฟาร์มกันไม่เอ๋อปะเนี่ยอะไรมึง แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรอ่ะมึงเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ มึงเป็นเหี้ยอะไรไอแก่ไอสัตว์หน้าหีไม่เป็นไรอ่ะ เอ้ยไปไหนฮัลโหลที่รักที่รัก ที่รักจ๋าไปไหนอ่ะ มึงเป็นเหี้ยอะไรอ่ะเฮ้ย สวยน้องสวย ไปไหนอ่ะเฮ้ยเธอไปไหนกันหรอ ไปไหนหรอ ไปเจอไอ้บอสเจอไอ้บอส เธอ เฮ้ยทำอะไรกันอยู่ครับพี่มันดึกแล้วไปนอนได้แล้วเฮ้ยมึงมานั่งฟาร์มอะไรไปนอนไปนอนไปนอนเสียเวลาเฮ้ยไปนอนได้แล้วมันดึกแล้ว มึงยังมานั่งฟาร์มอะไรของพวกมึงเนี่ยเฮ้ย
เล่นโปรเซสไม่ได้พี่กูบอกกูไม่ออกไม่ได้ ส่งผู้ชมมา
ปล่อยมันปล่อยมันเสียเวลารีบทำเวลาไป
เดินกูบอกช่วยกันกูบอก
เฮ้ย นี่พี่ชายพี่ชายพี่ชายมีคนตายเต็มเลยพี่เอามันโดนอย่างเงี้ยพี่เลยตาย อ๋อเสียใจด้วยนะ
ขั้นตอนสุดท้ายสำหรับการสร้างความเดือดร้อนให้แก่ประเทศนี้นะครับคือการจัดการพวกเบียว AFK นะครับที่มันยืน AFK กันเป็นวันครับผมเปิดคอมทิ้งไว้แล้วก็ไม่อยู่หน้าจอนะครับเราจะทำให้พวกนี้เสียผลประโยชน์นะครับ ต่อยไม่ได้หรอ พา safe zone เอ้าแม่งไม่ตายเหี้ย ตาย ดับหนึ่ง น็อกสอง น็อก3น็อก4น็อก5น็อก6น็อก7น็อก8น็อก9เอาแม่งไม่น็อกไอ้เหี้ยนี่โป9เอาแม่งไม่น็อกไอ้เหี้ยนี่โปไอ้สัส น็อก6น็อก7น็อก8น็อก9เอาแม่งไม่น็อกไอ้เหี้ยนี่โปไอ้สัตว์ ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บปะ เฮ้ยหวานกันหวานกันหวานกันหาพ่อมึงอ่ะ ไอ้กะลีไอ้สัตว์ พี่หมีพี่ช่วยอุ้มมันออกนอกอันนี้ดิ AFK ให้มันเสียผลประโยชน์